มากันอีกข่าวหนึ่งดีกว่ากับยุนาวง Girls' Generation เองนะคะล่าสุดก็เป็นพรีเซนเตอร์ที่เรียกว่าเข้ากับแบรนด์นี้เลย Miu Miu ค่ะ ยุนอาหรืออิมยุนอาสาวผู้เป็น visual ของวง Girls' Generation Girl Group แห่งชาติเกาหลีเดบิวต์มาตั้งแต่ปี 2007 ปัจจุบันนะคะรวมเวลาร่วม 14 ปีแต่เธอก็ยังคงสวยและอ่อนเยาว์ไม่เปลี่ยนแม้จะปัจจุบันวัยเลขจะเลยเลข 3 มาแล้วด้วยนะคะนี่จึงไม่แปลกค่ะที่แฟนๆจะยกเธอคนนี้ว่างามดั่งเทพวีนัสหรือเทพีแอฟโรไดต์โดยล่าสุดกับเซ็ตแฟชั่นที่เธอได้ร่วมงานนิตยสารน้องใหม่ Y Magazine ฉบับปฐมฤกษ์เปิดตัวที่ยุนอาไปขึ้นปก เธออยู่ในเครื่องแต่งกายของแบรนด์ Miu Miu กับธีมสตรีมีคลาสและความงามที่ไร้กาลเวลา งานนี้นะคะแฟนๆโดยเฉพาะคุณหนุ่มๆถึงกับเรียกเธอเป็นเทพี ยุนโฟรไดตี้หรือแอฟโรไดต์ยูนาด้วยความสวยแจ่มไม่ว่าจะมาในเสื้อผ้าลุคไหนก็ตาม ไม่เพียงแต่เป็นอีกหนึ่งไอดอล เคป๊อปขวัญใจแบรนด์หรูแล้วนะคะเธอยังเป็นราชินีพรีเซนเตอร์โฆษณาโดยเมื่อปลายปีที่แล้วก็เพิ่งจะเปิดตัวเป็น muse คนใหม่ของแบรนด์ Estée Lauder ด้วย ช่วงนี้นะคะเหล่า K-ป๊อปนะคะโห high demand มากๆนะคะคนไทยต้องสู้ๆแล้วนะคะ